ธรรมชาตินะ เราจะ ซาบซึ้งใจในบทนี้มากถ้า วันสุดท้ายของชีวิตจะมาถึงนะ เมื่อเราป่วยใกล้จะเสียชีวิต เราจะเห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร นะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่สิ่งนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีนะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับ มันก็เกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆอย่างเนี้ย นะ ก็ ลองพิจารณาความตายให้มากๆนะว่าไอ้ก้อนกายที่เรามีอยู่นี้เนี่ยที่สุดก็ต้องแตกสลายหายไป จะเห็นถึงความไม่มีสาระของอะไร ที่มนุษย์ทั้งหลายก็ วิ่งไปวิ่งมานะหาโน่นหานี่กัน ความทุกข์ทั้งหลายนะ การทะเลาะเบาะแว้งนะ ลาภยศสรรเสริญนินทา ก็มองเป็นเรื่องไม่มีสาระหมดเลย เพราะชีวิตเมื่อกำลังจะแตกดับก็ ไม่มีใครอยากได้อะไรแล้วนะ อันนี้คนนั้นเนี่ยจะประคองจิตตนเองได้ไหมนะ ประคองจิต อยู่กับลมหายใจอยู่กับกาย สร้างสรณะให้ตนเองได้ไหมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ของชีวิตที่เกิดมาแล้วนะที่ต้องรู้ก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง นะ จะทำให้เราเป็นผู้มีสรณะมีที่พึ่งของตนเอง พระองค์ได้ ทำสรณะของตนเองเนี่ย ไว้เรียบร้อยแล้วนะ พระองค์ก็ถามเราว่า เราเนี่ย สร้างสรณะให้แก่ตนเองแล้วหรือยัง นะณวันนี้ นี่เพียงแค่ กำลังจะมา ฝึกสร้างสรณะให้กับตนเองที่พึ่งให้กับตนเองนะ เราก็ เลยต้องกลับมานะศึกษา ในเมื่อมาศึกษาก็ กลายเป็นมีของปนเปื้อนอยู่ใน สิ่งที่ศึกษามากมายนะก็เลยต้อง มาเคลียร์กันว่าอะไรเป็นอะไร นะเคลียร์กันได้แล้ว ก็เข้าไปศึกษา กว่าจะศึกษาได้รู้เรื่อง นำไปปฏิบัติ กว่าจะปฏิบัติได้ นะ กว่าจะรู้แจ้งธรรมะได้ในแต่ละขั้นกว่าจะเข้าใจ เป็นความยากไปตามลำดับเลย นะ จึงไม่ใช่ง่ายๆที่ พวกเราทั้งหลายจะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟัง คำของตถาคต อาตมาเองเข้า วัดมาตั้งแต่ปี 2522 ก็ ตอนอายุ 16 จนมาบวช ได้4 พรรษา ก็เพิ่งได้เจอคำตถาคตนะ ก็ต้องหลายปี นะ เกือบ20 ปี เพิ่งมาเจอคำตถาคต จากนั้นก็ศึกษาคำตถาคตอีก10 กว่าปีนะ ก็ดูแล้วมันก็ยากเหมือนกัน กว่าจะทำให้คนเข้าใจตามรู้ตาม จากที่ได้เรียนรู้คนเดียวได้พยายามบอกให้คนอื่นเข้าใจนะ ก็เหมือนกับที่บางทีเราบอกไปเขาก็บอกว่า พระที่ไหนเขาก็สอนพุทธวจนะกันทั้งนั้น นั่นเขาก็ยังไม่เข้าใจอีกว่า มันหมายถึงอะไรหมายถึง การที่ต้องตรงตามบทพยัญชนะทุกตัวอักษรนะ เขายังไม่เห็นความสำคัญของบทพยัญชนะด้วยซ้ำว่าบทพยัญชนะของศาสดานั้นนะ มีความสำคัญอย่างไร อนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นยังไง นะ ใครเป็นคนบัญญัติสิ่งเหล่านี้ได้ นะโหต้องมาทำความเข้าใจกันเยอะเลย ทั้งในหมู่พระนะหมู่พุทธบริษัททั้งหลาย แต่อาตมาก็เชื่อว่าบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ไม่มีใครเทียบได้นะ เราจะเอาสาวกคนไหนมาก็ตามจะมาเทียบชั้นกับบารมีของพระศาสดา ซึ่งพระองค์ฝากไว้ว่าธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วจะเป็นศาสดาแทนต่อไปนั่นคือตัวบทพยัญชนะ ที่พระองค์บัญญัติไว้อย่างดีแล้ว และทุกคนช่วยกันทรงจำสืบทอดกันมานะ บทพยัญชนะที่ออกจากปากใคร นะ ที่จะเลิศเท่ากับอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะไม่มีแล้วนะ และไม่มีใครที่จะเอา คำพูดของตัวเองไปเทียบชั้นกับคำของพระศาสดาได้ เพียงแต่คนนั้นเนี่ยไม่มีความเข้าใจ ไม่เข้าใจเพราะไม่มีใครไปอธิบายให้เขาฟัง ไม่มีใครถ่ายทอดบอกสอนให้เขาได้ทราบนะ ถ้าทุกคนทราบแล้วเนี่ย นะ ทุกคนก็จะ เดินตามพุทธประสงค์ของพระศาสดา และถ้าทุกคนถึงธรรมแล้วนะ ก็จะไม่มีใครเนี่ยนะ ไม่เดินตามรอยเท้าของพระองค์ เหมือนกับที่พระองค์ตรัสกับ พระภัททลิว่า พระอริยบุคคลเนี่ยโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์เนี่ย แม้ตถาคตจะก้าวเท้าลงไปในหล่มโคลนเขาก็จะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัย นะ เขาจะเชื่อมั่นในพระผู้มีพระภาคเจ้ามีศรัทธาอันอย่างลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้านะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราจะ ต้องค่อยๆช่วยกัน ศึกษาประพฤติปฏิบัตินะ แล้วก็พยายามถ่ายทอดออกไปนะ ก็เชื่อในบารมีของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะจะต้อง พุทธวจนะจะต้องเกิดขึ้นนะในประเทศในโลกของเราอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเรายัง มีความเพียรพยายามที่จะช่วยกัน นะ ศึกษาปฏิบัติ จะต้องมีคนรู้ตามได้นะจะต้องมีคนเห็นตามได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่งพระองค์ก็บอกว่าถ้าคำของพระองค์เนี่ยมีขึ้นมาแล้วเนี่ยก็เปรียบเหมือนแสงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น นะ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ยหิ่งห้อยจะอับแสงนะ ในยามราตรีหิ่งห้อยก็คงจะยังมีแสงอยู่ แต่เมื่อคำของตถาคตได้ประกาศขึ้นมาแล้วเนี่ยคำของผู้อื่นเนี่ยจะหมดราคาไปทันที นะ ดังนั้นเมื่อโยมได้ศึกษาไปเรื่อยๆโยมก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆจนเห็นว่าคำของคนอื่นหมดราคาจริงๆนะ เราก็จะมาศึกษาแต่คำของตถาคต ซึ่งเป็นคำของศาสดาเรานั่นเองไม่ใช่คำของใคร นะ เพราะนั้น อย่ามัวคลำไปคลำมาว่าตรงไหนอะไรตรงไหนนะ เรา พยายามทำมาให้แล้วนะ คำศาสดาล้วน นะ นั้นเพียงแต่ใช้ความเพียรของเราเนี่ยเข้าไปศึกษานะเข้าไป เดินตามประพฤติปฏิบัติตามนะมีข้อสงสัยอะไรก็มาซักถาม ก็น่าจะได้ความกระจ่างนะไปเรื่อยๆนะตามอินทรีย์บารมีที่แต่ละคนมี คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะของแต่ละคน ซึ่งก็เป็นตัววัดความเร็วในการรู้ธรรมเห็นธรรมในการบรรลุธรรมนะ มีขั้นตอนอะไรต่อไปไหม หรือว่ามีคำถามหรือเปล่า
รู้สึกยังมีคำถามอยู่
มีคำถามใช่ไหมโอเคไหม
ค่ะ
มีอยู่หนึ่งคำถามครับ ถามว่า ขณะนั่งสมาธิโดยการตามลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็มีอาการลมหายใจแผ่วเบา ลงจนไม่สามารถตามลมหายใจได้ ทุกอย่างหยุดนิ่งสงบแต่ยังมีความคิดอยู่จึงได้พิจารณาดูไปเรื่อยๆ หรือควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อไปครับ
พอลมหายใจแผ่วเบาทุกอย่างหยุดนิ่งสงบเนี่ย แต่ยังมีความคิดอยู่ นั่นแหละนะให้ ให้เราดูว่าขณะที่สงบเนี่ยแล้วหลุดไปคิดเนี่ยมันนิดเดียวแค่นั้นนะ การเปลี่ยนแปลงของจิตจะยิ่งเบาบางลงนะ แล้วก็ขยับนิดหนึ่งตรงนั้นนะเกิดดับละนิดเดียว พระเจ้าจึงบอกว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ให้เธอนั้นเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี เฝ้าดูให้ดีว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรเกิดดับเนี่ยแค่เนี้ยคิดนี่ก็คือ ขยับละมีเกิดดับละนิดเดียว ก็ให้เราดึงกลับมาสู่ความสงบที่เราว่าสงบนิ่งตรงนั้นนะกลับเข้ามานิ่งๆเหมือนเดิม เพราะความสงบนี้เสพมากทำมากเจริญมากได้ไม่ควรกลัว สุขอันเกิดจากสมาธิพระตถาคตบอกว่าเป็นสุขที่ไม่ควรกลัวควรทำให้มากเจริญให้มาก แต่สุขที่ควรกลัวที่ไม่ควรเสพมากทำมากเจริญมากคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ ห้าอายตนะของกายนะเป็นสุขที่ไม่ควรเสพมากทำมากเป็นสุขที่ควรกลัว ดังนั้นอย่าเพิ่งไปกลัวสุขอันเกิดจากสมาธิอย่าไปกลัวสมาธิอย่าไปกลัวความสงบ อยู่กับมันได้ขณะอยู่กับมันนั้นทำอะไร พระตถาคตบอกว่าให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้านะ ในสมาธิขณะนั้นต่อไป นะ ด้วยการทำแค่นี้ ถ้าเราทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จิตของเราจะน้อมไปสู่อมตะธาตุได้ ด้วยการเห็นว่านั่นสงบระงับนั่นปราณีต นั่นเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง นะ เป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิทั้งปวงเป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพาน เราจะเห็นทุกอย่างที่เกิดดับเนี่ย แต่เราจะเริ่มเข้าใจว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่ ไม่เกิดไม่ดับอยู่ ซึ่งจะเห็นการเกิดดับของสิ่งทั้งปวงแต่ สภาวะนั้นยังไม่ได้เกิดไม่ได้ดับด้วย ซึ่งสิ่งนี้เราจะต้องสร้างเหตุด้วยการเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆนะ เกิดดับก็คืออริยสัจสี่นั่นเองเกิดคือสมุทัยดับคือนิโรธนะ ความดับความดับหมายถึงความดับแห่งอะไรพระเจ้าข้า พระองค์บอกหมายถึงความดับแห่งขันธ์ทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขณะที่จิตหลุดจากลมหายใจไปแม้ชั่วเสี้ยววินาทีเดียวนิดเดียว นั่นคือความดับแห่งรูปแล้วนะ และเมื่อดับ รูปดับไปหรือลมดับไปเราหลุดไปคิดนั่นคือการเกิดแห่งนามธรรม นะ เราเพลินไปจะกี่วินาทีก็ตาม และเราดึงกลับ มาสู่ลมหายใจนามธรรมก็จะดับไป เป็นความดับแห่งนามธรรม นะลมหายใจก็จะเกิดขึ้นนี่คือความเกิดขึ้นแห่งรูป ดังนั้นคนนั้นจะเห็นรูปนามเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครเห็นรูปนามเกิดดับตลอดเวลาอยู่อย่างนี้นะ พระองค์ก็บอกว่าไม่มีสิ่งใด ที่อริยสาวก ผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ทำแค่นี้จนกระทั่ง สามารถเข้ามรรคผลนิพพานได้เลย ชื่อว่าเราสร้างเหตุที่ถูกต้องแล้ว นะ ปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลสคือการเห็นอริยสัจสี่เห็นเกิดเห็นดับนั่นเอง ตรงประเด็นเป๊ะ อย่าไปสังเกตอย่างอื่นอย่าไปเห็นอย่างอื่นนะอย่าไปสนใจอารมณ์ใดก็ตามเข้ามา เป็นรูปนะการเห็นการได้ยินการได้กลิ่น บางคนได้กลิ่นเหม็นเหม็นมาได้กลิ่นหอมมาได้ยินเสียงดนตรีเหมือนเสียงสวรรค์ไพเราะ อย่าไปสนใจละความเพลินให้หมด บ่วงอันเป็นทิพย์บ่วงอันเป็นของมนุษย์นะรูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายล้วนเป็นบ่วงนะ ที่ทำให้เราเนี่ยเขา ยังต้องยึดติดอยู่ในนี้ยังพอใจอยู่ในนี้ยังสยบโมเมาอยู่ในสิ่งนี้นะ ดังนั้นการเห็นเกิดเห็นดับเพื่อให้เห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายเนี่ย มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาไม่มีอะไรเป็นตัวตนที่แท้จริง อะไรก็ตามที่เราเข้าไปยึดถืออยู่จะเป็นผู้หาโทษไม่ได้นั้นไม่มี ล้วนมีโทษทั้งหมดเลย มีการแตกสลาย ความเป็นตัวของเราเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรูปกาย เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณคือดวงจิตนี้ ก็มีการแตกสลายเกิดดับอยู่ตลอดเวลา หาสาระแก่นสารไม่ได้ นะ ดังนั้นเวลาจิตสงบแล้วก็ให้ทำอย่างนี้ต่อไป นะ นี่คือกิจสองอย่างที่เธอทั้งหลายพึงกระทำสมถะคือจิตนิ่งสงบสองวิปัสสนา เห็นการเกิดการดับของขันธ์ทั้งห้านะก็มีแค่นี้นะ
ค่ะ ไม่ทราบมีคำถามอะไรไหมคะ เชิญค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอไมค์ลอยค่ะ
เช่น
มีไมค์ส่วนตัวแล้วค่ะ
ค่ะ รอบแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวตามด้วยคุณศิลนีค่ะ
ก็ เมื่อกี้พี่หนูบอกว่าให้ยกยิกยกมือจะได้เป็นคนที่มีผิวพรรณงาม เลยรีบยกก่อนคนแรก <laughs> คือพอดี เปิดหน้าหนังสือพุทธวจนอานาปานสติโดยบังเอิญนะพระอาจารย์ แล้วเมื่อต้นชั่วโมงมีคำถามที่มีถามว่าการทำไว้ในใจของอานาปานสติทำให้ กายก็ไม่ลำบากกายตาก็ไม่ลำบากใช่ไหมคะและจิตหลุดพ้นทีนี้พอเดินมาพบ อ่านเจอหน้า อานาปานสตินะคะเล่มเล็กหน้า106นะคะ
อือฮึ
มีเกี่ยวกับอานาปานสติซึ่งโยมอยากจะขอให้พระอาจารย์อธิบายบอกว่า
นะฮะ
ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุตั้งอยู่ในธรรม5ประการเหล่านี้แล้วพึงเจริญธรรม5ประการให้ยิ่งขึ้นไปคือเจริญอสุภะเพื่อละราคะ
อือฮึ
เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาทเจริญอานาปานสติเพื่อตัดเสียซึ่งวิตก
อือฮึ
เจริญอนิจจสัญญาเพื่อถอนอัปสมิมานะโยมขอถามว่าอานาปานสติเนี่ยตัดเสียซึ่งวิตกเนี่ยมันคืออะไรคะอาจารย์
อือฮึ ขณะที่จิตอยู่กับลมหายใจเนี่ย จิตเราเป็นนึกคิดเรื่องอะไรไหมณวินาทีที่อยู่กับลม ไม่มีคิดนึกเรื่องอะไรเลย วิญญาณขันธ์อยู่กับลมหายใจคือรูปธาตุ นามธรรมอีก3ตัวนะเวทนาสัญญาสังขารไม่มีอย่างเงี้ยนะ ตัววิตกวิจารเนี่ยก็คือตัวสัญญาสังขารความนึกคิดของเรา อาตมาเลยให้โยมสังเกตเวลาสูดหายใจทีเดียวเนี่ยสูดเข้า
หมดเลย
ปล่อยออกมีความคิดอะไรไม่มีความคิดอะไรนั่นน่ะ
นั่งเฉยๆ
ณขณะที่อยู่กับลมจริงๆณวินาทีนั้นวิตกวิจารจะดับหมดไม่มีอะไร
แค่สูดลมเนี่ยวิตกวิจารระงับไปเนี่ยก็ฌานที่หนึ่งแล้วใช่ไหมอาจารย์
นะ ใช่ พุทธเจ้าจึงบอกไม่เหินห่างจากฌานนะ
งั้นก็มี คุณา มีผลมากมีอานิสงส์มากถ้าเผื่อเราทำอานาปานสติตลอดเวลา
ใช่
ตรงนั้นใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยหลุดพ้นได้ตั้งแต่สูดลมหายใจเข้าออกทีเดียวก็ยังได้ เพราะถ้าคนนั้นรู้เนี่ย ว่านี่คือวิญญาณขันธ์แล้วเห็นวิญญาณขันธ์เกิดดับปล่อยวางวิญญาณตัวเดียวเนี่ยหลุดพ้นได้เลย นะ
วิตกวิจารนี่คือตัวเดียวกันกับวิตกวิจารใน ละวิจารละวิตกนี่คือตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ก็เห มือนกันเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
วิตกวิจารนะ สมาธิที่ไม่มีวิตกวิจารเป็นสมาธิที่ละเอียดปราณีตกว่านะ นั้นธรรมะเนี่ยมีหลายระดับ นั้นบางทีเรา เดินธรรมะ ใน ขั้นสูงชั้นลึกแล้วเนี่ย ไม่ต้องมากังวล ธรรมะเบื้องต้น นะ ถ้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วไม่ต้องมา สงสัย
เจ้าค่ะ
มรรควิธีของป.1 นะอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ทำไปเลยเราจึงให้รู้จักเลือกแยกแยะก่อนว่า
เจ้าค่ะ
มรรควิธีใดที่ศาสดาสรรเสริญ
เจ้าค่ะ
พอปั๊บท่านสรรเสริญตรงนี้เพราะพระองค์บอกว่ามหาชนจะเดินตาม มรรควิธีที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้ เราจะได้เดินตามไปไม่ต้องไปกังวลนั้นอื่นนะ นั้นเส้นทางไป ที่เมืองนี้มีหลายเส้นทาง นะไปเครื่องบินก็ได้รถยนต์ก็ได้เดินก็ได้ขี่จักรยานก็ได้ ขณะกำลังนั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่เอ๊ะผมต้องไปขี่จักรยานไปเชียงใหม่ไหมครับไม่ต้อง นะ
ไปเครื่องบินได้
นั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวถึงเองนะเดินมรรควิธีนี้เรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ